ชั่วโมงนี้ครับพี่น้องก็ต้องบอกได้เลยว่าบ่มีไผบ่รู้จักน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ครับพี่น้อง ในวัย 12 ปี มาอยู่ในวงการแค่ปีกว่าๆแค่นั้นครับพี่น้องเดี๋ยวรายละเอียดบ่าวเอสิเว้าให้ฟัง ก่อนอื่นต้องขอ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ โดยเฉพาะ FC น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ FC หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร สู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอเหมือนเดิมเช่นเคย ผู้ใดเข้ามาแล้วยังบ่ทันติดตาม ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ ในแวดวงหมอลำครับ บ่าวเอก็จะได้นำเสนอในเรื่องของนี่แหละครับ ต้องบอกเลยว่าน้องอ๊ะอายตอนนี้ครับไปทำการแสดงอยู่ไสถือว่าฟีเวอร์สุดๆครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอสิมีคลิปให้เบิ่ง ห้ามพลาดก็แล้วกันนะครับพี่น้องว่าฟีเวอร์จริงๆไหมนะครับ ว่ากันว่านะครับไปทำการแสดงอยู่หม่องใดมีแฟนคลับแฟนเพลงครับ บ่ว่าจะเป็นวัยเด็กจนถึงวัยผู้สูงวัยครับพี่น้อง มีทุกเพศทุกวัยจริงๆ แล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลง บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ ก็มีแฟนคลับแฟนเพลงครับ คอยสนับสนุนอยู่ตลอดครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นเด็กที่มีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีครับ ในเรื่องของการร้อง การรำ การแสดงในแวดวงหมอลำครับพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ถ้าพี่น้องได้ไปเห็นนะครับ ก็ถือว่าประทับใจอีหลีนะครับพี่น้อง แล้วนี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเอได้ไปเห็นครับ หลายๆคลิปด้วยกันเองที่ลงไปในโซเชียลครับ ถือว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ เป็นคนที่มีอิทธิพลในโซเชียลมากนะตอนนี้ครับ เปิดไปแอปใดนะครับ ก็มีแต่เห็นมีน้องอ๊ะอายเต็มโซเชียลไปหมด บ่ว่าจะเป็นแอปแดง บ่ว่าจะเป็นแอปฟ้า หรือว่าอาจจะเป็นแอปดำครับ มีผู้นำไปเสนอข่าวหรือเอาคลิปต่างๆที่น้องทำการแสดงไปนำเสนอในโซเชียลต่างๆครับพี่น้อง อย่างเช่นคลิปนี้ล่ะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นคลิปของทางด้านโมมี่คำคูณแฟนเพจเนาะ เพิ่นได้ลงคลิปนะครับ บางช่วงบางตอนที่ว่ากันว่าครับ อยู่หน้าเวทีช่วงที่น้องอ๊ะอายครับพี่น้อง เปิดโตออกมาเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง มีแฟนคลับแฟนเพลงครับ เข้าไปรออยู่หน้าเวที เต็มหน้าเวทีกันเลยครับพี่น้อง แล้วกับภาพที่บรรยากาศเห็นนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าฟีเวอร์มากๆครับช่วงนี้ครับพี่น้อง อ่ะ ช่วงนี้ก็ไปเบิ่งนำกัน อ่ะ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นภาพที่โอ้โห สุดประทับใจครับนี่แฟนคลับแฟนเพลงครับพี่น้องไป นี่ครับ ไป ให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเวทีตอนที่น้องอ๊ะอายออกมาทำการแสดงครับพี่น้องโอ้โหต้องบอกเลยว่า บ่ว่าจะเป็นนี่ครับทั้งกล้องทั้งการถ่ายคลิปถ่าย ภาพนิ่งนะครับ บ่ว่าจะเป็น นี่แหละครับพี่น้องโอ้โห ว่าจะเป็น หลายๆคนเนาะครับพี่น้องที่ยังบ่ทันเห็นน้องอายทำการแสดงกับไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีครับโอ้โหถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ก็บ่มีไผว่าบ่รู้จักน้องอ๊ะอายสกุณาพรถือว่า ไปทำการแสดงอยู่ไสนะครับก็เกิดการประทับใจจากแฟนคลับแฟนเพลงที่ได้มาเบิ่งอยู่หน้าเวทีเห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ มีต่างมีรอยยิ้ม เป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถอีหลีเนาะครับพี่น้องเนาะในแวดวงหมอลำนี่ถือว่า น้องมีเอกลักษณ์ในการฮ้องพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการร้องการรำเนี่ยแหละครับหลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะครับก็ไปเบิ่ง การแสดงความเห็นของแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยนะครับนี่ผู้นี้ก็ว่า ไปที่ไหนมีแต่คนรักคนเมตตาเด็กน้อย ผู้มากับบุญกับวาสนาใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชอบขนาดเราไม่เคยเห็นหน้าก็ยังหลงรักค่ะนี่ครับพี่น้อง ถือว่า ผู้ลังคนนี่แหละครับนี่ยังคอมเมนต์นี่เนาะครับเพิ่นว่า ถึงบ่ได้เห็นหน้า แต่เห็นอยู่ไสครับพี่น้องเห็นในโซเชียล เกิดภาพที่ประทับใจแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นกะหลงรักนะครับพี่น้อง นี่ถือว่า เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ ผู้นี้ก็ว่า พกทั้งเสียงใสๆพกทั้งความน่ารักขึ้นเวทีจะมาให้ FC หลงรักได้ยังไงครับนี่ครับพี่น้องผู้นี้ก็ปังมากน่ารักที่สุด ล้นใจสาวน้อยร้อยล้านผู้นี้ว่าสะออนอีลาสุดยอดความปังมากๆค่ะสะออน ออนซ่อนอีหลาปังมาก หลายๆคนก็ส่งสติกเกอร์นะครับบอกว่าน่ารักมากๆลาสติกเกอร์หัวใจนะครับมอบให้กับทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มีหลายๆคลิปด้วยกันเองนะครับที่ อย่างเช่นคลิปนี้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วกันครับ โอ้โห ต้องบอกได้ชั่วโมงนี้นะครับต้องชื่นชมนะครับสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ครับมาอยู่ในวงการหมอลำนะครับ นี่ อยู่กับทั้ง พ่อจ๋านะครับนกพงศกร แล้วก็ยานุหมอลำเสียงหกนะครับถือว่าเป็นผู้บริหารวงของหมอลำเสียงหกนกพงศกรนั่นเองนะครับ นี่ได้ ถือว่าได้มาไล่ครับพี่น้องโหมาไล่ ถือว่า เป็นมาไล่ที่พ่วงใหญ่ มากๆนะครับพี่น้องนี่ไปทางซ้ายทางขวาพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ทางด้านหน้าเวทีด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านหน้าโอ้ ถือว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วก็ ประทับใจเนาะครับพี่น้องเนาะอ่ะ นี่แหละครับถือว่าเป็นคลิปที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเนาะ เป็นจังไดครับพี่น้องถือว่า ก็ให้สนับสนุนกันต่อไปนะครับซึ่งน้องอายก็ได้มามอบความสุขความม่วนนะครับถือว่าเป็นสาวมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้ครับพี่น้องเป็นสาวจาก อำเภอโกสุมพิสัยนะครับพี่น้องจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเนาะได้เดินทางก้าวย่างเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำ กับมีกระแสมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากณตอนนี้ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะครับเพราะว่าจะเป็น แอปแดงเนาะครับโอ้โหก็ต่างมีสื่อมวลชนนะครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นช่องต่างๆได้นำเสนอข่าวสารน้องอ๊ะอายเป็นกันจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องนี่แหละครับถือว่า เป็นการได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องหลักช่องใหญ่ช่องน้อยๆในโซเชียลนะครับ นี่ถือว่าได้รับความสนใจอย่างมากนะครับพี่น้องเนาะผู้ลางคนบ่ทันได้เห็นตัวจริง เห็นแค่ในคลิปในโซเชียลก็หลงรักแล้วอย่างเช่นเพิ่นได้คอมเมนต์มา นั่นเองเนาะครับพี่น้องเนาะอ่ะนี่แหละคือสาระที่บ่าวเอได้ นำเสนอให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ชื่นชมได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะพ้อกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับสวัสดีครับ